สวัสดีคุณผู้ชมครับพบกับไมค์วีคูลนะครับและวันนี้ผมมี 3 ประเด็นที่ควรรู้เกี่ยวกับฟิล์มแถมจากโชว์รูมครับ ประเด็นแรกครับฟิล์มแถมโชว์รูมมาจากไหนก็ต้องบอกว่าก็มาจากตัวแทนจำหน่ายมาจากร้านค้ามาจากช่างฟิล์มเนี่ยแหละครับก็มีตั้งแต่ระดับเอาตรงๆก็คือ no name เลยนะครับคุณภาพแบบเรียกได้ว่าก็เอาตรงๆก็ไม่ work อะนะครับไปจนถึงระดับมาตรฐานทั่วไปอย่างเช่น huper optik ก็จะเป็นรุ่น CSD นะครับหรือเป็นอย่าง V-kool ก็เป็นในส่วนของ Ozone Package พวกนี้จะเป็นระดับมาตรฐานที่ใช้งานได้ดีจนไปถึงระดับ High End นะครับอย่างเช่น v-kool ที่เป็น VK Series หรืออย่าง VK10 Royal Privacy แต่ว่ารุ่นท็อปๆพวกนี้ก็จะต้องเติมเงินครับนะครับเพราะฉะนั้นก็จริงๆแล้วโชว์รูมรถยนต์ไม่ได้มีฟิล์มเป็นแบรนด์ของตัวเองครับแต่ก็ใช้บริษัทฟิล์มชั้นนำนี่แหละนะครับเป็นผู้ supply ฟิล์มให้ครับ ข้อที่ 2 ในส่วนของสถานที่ติดตั้งถ้าเราเลือกในการรับฟิล์มแถมจากโชว์รูมสถานที่ติดตั้งจะมีที่ไหนบ้างก็เท่าที่ผมเห็นเนาะก็จะมีตั้งแต่เซลล์นะครับขับรถมาที่ศูนย์หรือมาที่ร้านติดตั้งเองหรืออาจจะเป็นในลักษณะของการจ้างนะครับช่างเข้าไปติดตั้งให้ที่โชว์รูมทีนี้เข้าไปติดตั้งที่โชว์รูมก็จะมีทั้งแบบที่โอเคมีห้องติดตั้งให้นะครับเป็นกิจลักษณะหรือบางที่ก็อาจจะเป็นติดตั้งกลางแจ้งอันนี้ก็มีนะครับรวมถึงอย่างที่ 3 ก็จะเป็นโชว์รูมเนี่ยแหละก็จะมีศูนย์ติดตั้งนะครับที่เขาเป็น partner กันเนี่ยอยู่ในโชว์รูมเลยอย่างผมยกตัวอย่างนะอย่างเช่น Jeep Thailand เนี่ยก็จะมีส่วนในของMonkey Car Detailing นะครับซึ่งช่วยในการติดตั้งฟิล์มให้ในศูนย์เลยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งหรืออย่าง Porsche เองนะครับก็มี AAS Detailing Center เนี่ยก็สามารถติดตั้งฟิล์มในโชว์รูมได้เลยเช่นเดียวกันนะครับผม คุยมา 2 ข้อแรกนะคุณผู้ชมจริงๆก็จะบอกว่ามันไม่ได้สำคัญเท่าไหร่นะครับเมื่อมาเปรียบเทียบกับข้อที่3อันนี้สำคัญที่สุดเลยนะคือคุณผู้ชมจะต้องระบุยี่ห้อและก็รุ่นของฟิล์มตั้งแต่การจองรถเลยลงในเอกสารให้ชัดเจนนะครับรวมถึงเมื่อติดตั้งแล้วเมื่อรับรถนะครับก็ต้องขอบัตรรับประกันด้วยเพราะว่าอันนี้เป็นสิ่งที่พวกเราเจอบ่อยๆนะฮะว่าลูกค้าไม่ได้ระบุในเอกสารตั้งแต่แรกสุดท้ายแล้วฟิล์มที่ได้มาก็ไม่ใช่อย่างที่ตกลงกันไม่ใช่อย่างที่คุยกันนะครับเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตอยู่หลายครั้งเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นใส่ใจในส่วนตรงนี้นิดนึงนะครับ การเลือกรับฟิล์มแถมจากโชว์รูมนะครับก็จะมีข้อดีในแง่ที่ในเรื่องของความสะดวกรวดเร็วนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องขับรถมาเองไม่ต้องเสียเวลามานั่งรอกัน2ชั่วโมง3ชั่วโมงในการติดฟิล์มแต่อย่างไรก็ดีครับอยากให้ใส่ใจในรายละเอียดที่ผมเพิ่งพูดไปในข้อที่3ก็คือเรื่องของการตกลงนะครับการทำเอกสารระบุรายละเอียดให้ชัดเจนนะครับแล้วขอบัตรรับประกันเพื่อที่คุณจะได้ฟิล์มในรุ่นในยี่ห้อที่คุณอยากได้นะครับแล้วก็ใช้งานได้อย่างสบายใจวันนี้คือทั้งหมด3ข้อที่ไม้นำมาฝากกันเกี่ยวกับนะฮะ3ประเด็นที่คุณควรทราบในการเลือกฟิล์มแถมจากโชว์รูมนะครับใครมีคำถามอะไรยังไงก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เหมือนเดิมและแน่นอนครับเหมือนเดิมเลยรบกวนด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทั้งผมแล้วก็ทีมงานได้ทำคลิปนะครับที่มีประโยชน์ในข้อมูลเกี่ยววงการฟิล์มกรองแสงรถยนต์นะครับรวมถึงฟิล์มกรองแสงอาคารต่อไปนะครับงบถึงไปวีคูเถอะไม้วีคู สวัสดีครับ